เอครับผมนะช้างไอ้ช้าง <laughs> ช้างสามเสียนครับผมนี่ช้างสามเสียนพี่น้อง อยู่บนทางด่วนพระรามสองครับผมพระรามสองครับผมอันนี้ก็ช้าง ช้างสามเสียนอยู่นี่ครับผมนะดูครับ อ่าบาง นี่ตัวบางไปแล้วครับ แต่แถวนี้ก็เคยมาเคยมาเอาของครับ ช้างสามเสียน แถวสมุทรปราการ แถวสมุทรปราการเลยครับ เดินทางไปครับ อันนี้ฝั่งนี้ก็กรุงเทพครับ แล้วก็สะพานพระรามเก้าครับผมฝั่งนู้นนะ สะพานพระรามเก้าครับ ในข้างหน้าผมเนี่ยก็กำลังขึ้นครับผมนะนี่ก็ผมก็จะขึ้นเนี่ยสะพานสูงๆเนี่ยครับผม สะพานสูงๆนะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับผมนะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ลองเนี่ยครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปฝั่งนู้น นี่มีแต่รถใหญ่เลยครับผมนะมีแต่รถใหญ่ในช่วงนี้ วิ่ง ทางเนี่ยก็ไปทางสมุทรปราการสมุทรสาครครับ แถวนั้นก็โรงงานเยอะนะ แถวอุตสาหกรรมครับ นี่ก็มีแต่รถใหญ่ขนส่งเหมือนกันเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่บนทางด่วนพระรามสองครับผม อยู่บนทางด่วนพระรามสองที่จะมุ่งหน้าไปที่ประชาอุทิศครับ ที่จะข้ามแม่น้ำ เจ้าพระยาก่อนครับผมนะ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณสักห้ากิโลครับผมนะ เดี๋ยวจะให้ดู แม่น้ำเจ้าเจ้าพระยาจากมุมสูงครับผมนะจากมุมสูงๆนะ แต่ที่มองเห็นนู้นสะพานที่มันมีเชือกลอยนะครับ สลิงครับผม เป็นสลิงมีเชือก
โอ้มันเสียราคามาเลย
นี่ก็นู่นทาง พระรามเก้าครับโอ้โหมีแต่รถใหญ่นะครับผมเนี่ยวิ่งไวเหลือเกินครับ น้องมีแต่รถใหญ่ๆนะครับ ในมุมจาก ทางด่วนครับผมนะมองไปข้างบนก็มีแต่ตึกสูงๆนะครับที่กรุงเทพนะครับกรุงเทพครับผมไปฝั่งโน้นนะ พี่น้องก็ได้เห็นอยู่ฝั่งโน้นนะครับแต่ครั้งนี้ก็ แถวๆสมุทรปราการ สมุทรปราการครับผมนะทางฝั่งนี้ก็สมุทรปราการครับ นี่ก็ดูนี่กำลังรถมันกำลังวิ่งขึ้นครับผมนะวิ่งขึ้น สะพานสูงๆนู่นครับที่มองเห็นนู่นนะครับเนี่ย แต่มันอ้อมครับผมนะมันมันมันอ้อมมันไม่ได้วิ่งตรงที่ที่มองเห็นอยู่นู่นนะครับ เป็นหินเอ่อหินยอดนะครับ นะพี่น้อง เดี๋ยวมันอ้อมไปนะครับผมนะอ้อมไปทางนั้น มันกำลังขึ้นแล้วครับผมนะกำลังขึ้นแต่ก่อนนี่วิ่งฟรีครับผมนะเมื่อก่อนเนี่ยผมทำก่อสร้างเนี่ยวิ่งฟรีครับผม ขึ้นไปแบบโอ้ยเสียวเลยพี่น้องไม่ต้องพูดถึงเนี่ย อ่ะก็ เกินเสียวอ่ะ หนังข้างนอกได้ด้วยแต่ก่อนนี่หนังข้างนอกโอ้ใบพัดลมไม่แตกอ่ะเจ้านายเออ
อีกสามกิโลเมตร
ต้องแก
ใช้สามช่องทางซ้าย เพื่อใช้ทางออกไปทางถนนสุขสวัสดิ์ พระประแดง พระสมุทรเจดีย์
ชิดซ้ายอ่ะ
สามกิโล รีบเกินกระบะ
เบาเบาเบา
ได้รถใหญ่นี่เบียดไปจบเลย
เนี่ยก็ เห็นสะพานไหมครับผมนะสะพาน สะพานสูงตรงนี้ก็ถนน สะพาน พระรามสองครับผมนะถนนที่มันมุ่งหน้าไปที่ถนนพระรามสองได้ครับผมนะนี่ก็ อันนี้ก็ขึ้นครับผมเนี่ยนี่ขึ้นเลย นะพี่น้องดูนู่นอันนู้นก็อะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะเอ่อลูกตุ่มอะไรก็ไม่รู้ครับผมนะที่กำลังก่อสร้างอยู่อันนี้จากมุมสูงเนี่ยรถใหญ่มันวิ่งขึ้นไม่ไหวครับผมเนี่ยรถใหญ่มันขึ้นไม่ไหวมันต้องขึ้นค่อยๆขึ้นครับผมเนี่ย มันต้องชิดซ้ายเบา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  รถใหญ่มันทุกหนักครับผมเมื่อกี้เห็นไหมมันมันเสียว
อืม
แต่ดูนะครับผมนะเนี่ยมุมสูงมุมฝั่งนู้นนะครับ นั่นน่ะดูเลยมั้ง โอ้ข้างโน้นนะครับผม เราเราไปนักอ่านสูงสูง แต่ก็มุมสูงครับผมชิดซ้ายใหญ่ชิดซ้ายดีกว่า เดี๋ยวมันต้องมีแต่รถใหญ่ครับผมนะรถใหญ่มันทุกเหล็กนะครับพี่น้องเนี่ยมันขึ้นมันขึ้น นี่เลยครับมันเบรก มันต้องช่วยเบรกทิ้งไว้ครับนั่นน่ะ เนี่ยผมก็กำลังขึ้นมาข้างบนสูงๆนะครับที่สะพานสูงๆนะพี่น้องนี่ดูเอานะ ก็ อันนี้ก็สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่สูงที่สุดแล้วครับผมนะที่สูงที่สุดแล้วครับผมเนี่ยคือข้ามแม่น้ำเนี่ยครับ อันนี้น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาในเรือเรือสินค้าไงเนี่ยเรือสินค้าครับผมนะอันนี้คนส่งครับผมนะพวกคนส่งทางทะเลครับผมนะเนี่ยสารพัดอย่างเลยครับผมเห็นเห็นเรือไหมครับนู่นนะเรืออยู่ฝั่งนู้นนะ
อุ้ยเรืออะไรอ่ะ
นั่นอันนี้มันก็ทะลุไปอ่าวไทยได้นะครับเนี่ยถนนเอ่อแม่น้ำเนี่ยครับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับเดี๋ยวไปน้องดูนะแต่สะพานนี้ก็สูงสุดแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวที่มองเห็นเนี่ยครับ ไม่รู้ก็เรียกสะพานอะไรนะแต่ในดูในเรือครับผมนะเนี่ยเรือสินค้า
อันนี้สะพานแขวนไม่ใช่เหรอ
นะไม่รู้
นี่แหละสะพานแขวนเนี่ย
ครับ เดี๋ยวไปน้องดูได้สูงเนี่ย ทางขนส่งทางทะเลครับผมนะเนี่ยดูเอาเนี่ย นู้น ยาวเลยเนี่ยฝั่งนี้ก็เนี่ยครั้งนี้ก็กรุงเทพครับผมนะฝั่งนี้กรุงเทพ อาคารเยอะๆดูกลุ่มๆเนี่ยครับนะ ดูฝนมันจะตกครับผมนะชิดซ้ายชิดซ้าย แล้วก็อันนี้ขึ้นมาอยู่บนกลางนะครับขึ้นอยู่บนกลาง นี่แหละสะพานนะครับ ดู ดูบรรยากาศบน สะพานสูงๆครับผมนะมองไปมันโอ้โหมีแต่ หมอกควันเลยครับ ครับ ดูเอานะพี่น้องนี่กำลัง ตอนนี้ก็อันนี้ขาลงครับผมนะขาลงก็ไวหน่อย พี่น้อง ขาลงก็ไวนะแต่แต่ขา
อีกสี่ร้อยเมตร ใช้สามช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางออกไปทางถนนสุขสวัสดิ์
ซ้าย
พระประแดง พระสมุทรเจดีย์
เบา
โอ้โหไอ้สัตว์ขับรถ
เบา เบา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 ลงแล้วเนี่ย
ใช้สามช่องทางซ้าย เพื่อใช้ทางออกไปทางถนนสุขสวัสดิ์
ครับโลแล้วครับ ในการรถใหญ่ชิดซ้ายครับผมนะรถใหญ่ชิดซ้ายพี่น้อง
ขับต่อไปอีก สอง กิโลเมตร
โอ้โด เส้นทางให้รันเวงมันจะไปทางไหนเนี่ย
โอ้
ในน่าจะลงวนไปก่อน
อะไร
เลข
วน
ตามมันนั่นแหละ เนี่ยครับเดี๋ยวดูสะพานตรงบนอีกรอบนึงก่อนนะครับบนแล้วก็มาจ่ายตังค์ตรงนี้ครับเนี่ยมาจ่ายตังค์ตรงนี้ แต่เราตรงบนก่อนเนี่ยดูตาม จี พี เอส เนี่ยพี่น้องเนี่ยมองเห็นไหมเนี่ยดูเดี๋ยวโอ้โห
ห้าสิบบาทไม่น่าพอนะ
เอ้ยไม่ถึงห้าสิบบาทหรอก
ฮะ
ไม่ถึงห้าสิบบาทหรอก
ฉันว่าเกินว่ะ
อืมไม่เกินหรอก นี่ก็กาอันนี้ค่าลงแล้วครับเนี่ยค่าลงแล้วครับ ค่าลงแล้วแต่มันโอ้โหถนนเนี่ยมัน มัน หลั่นเหลือเกิน นะ นี่ก็
ถ้าให้วนอย่างนี้เพื่ออะไรวะ
เอามันก็ทำยังไงมันตัดนี่ไม่ได้ไง
โอ้เหล็กขายวะ
นี่ก็วิ่งตามรถใหญ่เลยครับ เราชิดซ้ายนะซ้ายซ้ายนี่นะ
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายดิ
นี่นะ
โอ้เออขวาอืม
โอ้ประเทศไทย
มันก็ออกเหมือนกันนะ ถนนหนทางนี่มันบกบักเหลือเกินครับผมเนี่ยดูพี่น้องเนี่ยบกบักเหลือเกิน นะเอาเอาแค่นี้ก่อนครับผมเอาแค่นี้ก่อนพี่น้อง เอาแค่นี้ก่อนครับผม